สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุรการโชภะ เป็นตัวแทนของน้องๆทุกคน พวกเราขอแสดงความยินดีกับพี่ๆป .หก ด้วยค่ะ ในที่สุดพี่ๆก็ทำสำเร็จแล้ว สำหรับวันนี้พี่ๆได้เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของการเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาแล้วค่ะ หลังจากปิดเทอมนี้ไป พี่ๆก็จะเข้าสู่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา เจอโลกใบใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าใบเดิม น้องๆทุกคนอยากให้พี่ๆดูแลตัวเองดีๆ รักษาสุขภาพ ตั้งใจเรียน มีอนาคตที่ดี น้องๆของพวกพี่ยังรักและเป็นห่วงเสมอ พวกเราขอแสดงความสำความยินดีกับความสำเร็จในชีวิตของพี่ๆทุกคนนะคะ นับจากนี้ไป พวกพี่ๆต้องพบเจอกับผู้คนมากขึ้น ถ้ามีเวลาก็กลับมาหาพวกเราบ้าง กลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้างนะคะ สุดท้ายนี้พี่ๆจะอยู่ในความทรงจำและอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป ลาก่อนไม่ใช่ชั่วนิรันดร์ ลาก่อนไม่ใช่จุดจบ เป็นเพียงการบอกว่าเราจะคิดถึงกันเสมอจนกว่าเราจะได้พบกันอีก ขอบคุณค่ะ